สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้มาเทียบชนในส่วนสูตรหลักร้อยบนให้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับ เรามาดู กันที่สูตรหลักร้อยสูตรใหม่นี้กันนะครับ ซึ่งสูตรนี้เป็นสูตร หลักร้อยระยะสั้นนะครับ เริ่มเข้าตั้งแต่งวดที่ออก171คืองวดนี้นะครับ ผลคำที่ได้ คือตรงนี้นะครับ1กับ0เด่นที่หลักร้อย เข้าที่ เลข1มาในหลักร้อยนะครับเป็นงวดแรก ต่อด้วยงวดที่2คำนวณได้ที่7กับ3นะครับเลขออก3 7 2งวดที่2นี้ ก็ยังเข้าอยู่นะครับยังเข้าที่หลักร้อยนะครับ ก็มี เลข7ตรงนี้มาในหลัก10ด้วยนะครับ ต่อด้วยงวดที่3คืองวดนี้นะครับเลขออก0 3 7เข้าที่ เลข0มาในหลักร้อยนะครับ เข้ามาติดกัน ถึงงวดที่ออก7 6 1กันเลยนะครับ ถึงงวดล่าสุด เข้าที่เลข7มาในหลักร้อยนะครับ ซึ่ง งวดที่แล้วนะครับ เทียบชนหลักร้อยนะครับจะเด่นที่4ตัวนี้นะครับแต่4ตัวนี้ไม่มานะครับ4ตัวนี้ไม่มาที่หลักร้อยนะครับ เรามาดูวิธีคิดสูตรนี้ กันนะครับ ใช้หลัก ร้อย ของวันนี้นะครับงวดที่ออก7 6 1นั่นคือ7บวกกับหลัก10บน2ครั้งนะครับ หลัก10บวก2ครั้งนะครับบวกกับหลักหน่วยบน1ครั้งนะครับนั่นคือ1นำ7บวก6เป็น3 3บวก6เป็น9 9บวก1เป็น0นะครับได้ที่เลข0 1ตรงนี้บวกเพิ่มอีกแต้มหนึ่งนะครับ มีค่าเป็น1จะได้0กับ1นะครับ1ตัวนี้เรามา วางตรงนี้กันก่อนนะครับ จากนั้นตัวที่2วิธีหาตัวที่2นะครับนำ1ตรงนี้ บวกกับเลข0ค่าตรงนี้นะครับนำ1บวกกับ0มีค่าเท่ากับ1นะครับ ผลคำนวณได้งวดนี้นะครับ ได้ที่เลข1ชนกันนะครับ เลขชนกันที่1ตัวเดียวนะครับเด่นหลักร้อยสูตรนี้เป็นสูตรระยะสั้นนะครับ วิธีคิดตามนี้เลยนะครับ ใช้หลักร้อยบวกกับหลัก10 2ครั้งบวกกับหลักหน่วยผลลัพธ์ที่ได้เป็น0 0บวกนี้0ตัวนี้บวกขึ้นแต้ม1จะได้ที่1นะครับ1ตัวนี้ มา ดึงมาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับจากนั้น1ตัวนี้ ย้อนกลับไปบวกกับ0ตัวนี้มีค่าเป็น1จะได้ที่1ตรงนี้ครับเด่นตัวเดียว ซึ่งก็จะได้ที่เลขตัวเดียวนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับก็จะ มาเทียบกับ สูตรหลักร้อยคู่คี่นะครับ เรามา เทียบชนกันก่อนนะครับ สูตรที่4และที่เลข1ตัวเดียวนะครับ ซึ่งก็เรามาดูงวดที่ผ่านมากันก่อนนะครับ นำ4สูตรนี้มาเทียบชน ซึ่งก็ได้ที่เลขเด่น มีตัวแรกคือ4นะครับจะชนทั้ง4สูตรด้วยกัน ตัวที่2คือ7นะครับ7ตัวนี้ชนกัน3สูตร ก็มีเลข3นะครับ มีเลข9ก็ได้ที่4เลขนี้นะครับ แต่ตัวที่ชนเด่นกันทั้ง4สูตรนี้ไม่มานะครับนั่นคือเลข4เนี่ยไม่มาในหลักร้อยนะครับ เข้าที่ตัวรองที่เป็น เลข7นะครับ ก็ตัวรองมี3เลขนี้ด้วยกันนะครับ จากที่เทียบชนทั้ง4สูตรนี้นะครับ ก็จะมี3สูตรเก่า นี่ครับ3สูตรเก่านี้นะครับ เราก็มาดูกันของงวดที่จะถึงนี้นะครับ วันที่1ธันวานะครับ หลักร้อยบน สูตรนี้นะครับ ก็เป็นสูตรเดิมนะครับ ซึ่งสูตรนี้กลับมาเข้า2งวดติดนะครับ ในงวดนี้ได้ที่เลข5 7 8 1 2 3นะครับ เด่นที่6ตัว ต่อกันที่สูตรที่2สูตรนี้นะครับ สูตรนี้ งวดที่ผ่านมาเข้านะครับ เข้าที่เลข7นะครับ ในงวดนี้ ได้เลข6 8 0 1 2 4นะครับ มาต่อกันที่สูตรสุดท้าย สูตรคือสูตรนี้นะครับ สูตรนี้ ก็มีมาผิดงวดล่าสุดที่ออกงวดนี้นะครับ ผลคำที่ได้ของงวดใหม่นี้นะครับ2 2 3 6 0 1นะครับ ซึ่งสถิติสูตรนี้ ก็จะมีผิด1งวดต่อจากงวดที่ผิดกลับมาเข้าใช่ไหมครับยาวๆนะครับงวดนี้เราก็จะมา ลุ้นกันอีกงวดนะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับ สูตรที่4คือสูตรระยะสั้น คือสูตรนี้นะครับที่คำนวณออกมาได้ที่เลขตัวเดียวนั่นคือ1นะครับ1ตัวนี้ครับได้ที่1ตัวเดียว งวดก่อนได้ที่4กับ7นะครับ มาที่เลข7นะครับ เราก็มาดูกัน ก็เริ่มกันที่5 5ตัวนี้ ไม่มีตัวชนนะครับตัดออกไปได้เลย5ตัวนี้ไม่เด่นในหลักร้อยนะครับ ตัวต่อไป7ตัวนี้ไม่มีในหลักร้อยนะครับตัดทิ้งไปได้เลยนะครับ ตัวที่2ตัวต่อไปคือ8ตัวนี้นะครับ8ตัวนี้ชนกัน2สูตร2สูตรนะครับ ตัวต่อไปเลข1นะครับ มาแล้วนะครับ1ตัวนี้ ชนกัน ทั้ง4สูตรกันเลยนะครับ ตัวนี้ ตัวต่อไปคือเลข2นะครับ ชนกัน3สูตรด้วยกัน ตัวที่6เลข3 3ชน2สูตรด้วยกันนะครับ ก็จะมี6ที่ชนกัน2สูตรก็จะมี0ชนกัน2สูตร แต่ตัวที่ชนเด่นกันทั้ง4สูตรเลยนั่นคือ1ตัวนี้นะครับ ตัวรองก็จะมี2 3 2 3 6จะมี2 3ก็รองลงมาอีกก็จะเป็น6กับ0นะครับ ทีนี้เราก็จะมา ตัดด้วยสูตรบนสูตรหลักร้อยบนคู่คี่นะครับ วิธีคิด สูตรคู่คี่ เรามาดูกันนะครับ ซึ่งก็จะเริ่ม ตั้งแต่งวดที่ออก725คืองวดนี้นะครับ นำ3เลขนี้รวมกันนะครับ มีค่าเป็น4 4ตัวนี้เป็นเลขคู่ งวดที่ออกคืองวดนี้นะครับ ออก2 6 1มาที่เลขคู่นะครับ2เป็นเลขคู่นะครับ งวดต่อไปนำ3เลขนี้บวกกันเป็น9นะครับ9ตรงนี้เป็นเลขคี่นะครับ ซึ่งก็ เข้าที่7 7เป็นเลขคี่นะครับ เห็นไหมครับ งวดต่อไปนำงวดที่ออก750บวกกัน มีค่าเป็น2ซึ่งก็จะได้ที่เลขคู่นะครับคู่ตัวนี้ งวดที่ออกคืองวดนี้นะครับ4 4 7 5เข้าที่เลขคู่นะครับ ก็มาต่อกัน คืองวดนี้ครับนำ3เลขนี้บวกกัน มีค่าเป็น6แต่ที่เลข6นะครับ คือเลขคู่นะครับเลขคู่ตัวนี้งวดที่ออกคืองวดนี้นะครับ ออก9ออกคี่นะครับแต่คำนวณได้ที่คู่งวดนี้ผิดนะครับ งวดที่ออก935ผิดไป1งวดนะครับ ก็มาดูต่อของงวดนี้นะครับ935แต้มรวมของ935มีค่าเป็น7นะครับ แต่ที่เลขคี่นะครับคี่ตัวนี้ เข้าในงวดถัดมานะครับนั่นคืองวดนี้นะครับออก171กลับมาเข้าใช่ไหมครับ ต่อด้วยนามงวดที่ออก171แต่ที่เลขคี่นะครับ กลับมาเข้า2งวด ต่อด้วยงวดที่3 3บวก7บวก2มีค่าเป็น2ตัวที่เลขคู่ งวดถัดมา ก็เข้านะครับ มาที่หลักร้อยมาที่เลขคู่นะครับเห็นไหมครับงวดที่ออก037งวดถัดมานะครับ งวดถัดจากงวดที่ออก037ครับ ก็ได้ที่เลข คู่นะครับ 0เป็นเลขคู่นะครับ งวดล่าสุดที่ออก761นี้นะครับสูตรผิดนะครับ กลับมาผิดงวดนี้นะครับ ซึ่งก็สูตรนี้เป็นสูตรเดินดีนะครับเป็นสูตรที่เดินดี ก็มีผิดงวดนี้ กับงวดล่าสุดนี้นะครับ ซึ่งจะบอกว่าสูตรนี้นะครับ ยังไม่มีงวดที่ผิดติดกันเลยนะครับ ก็ถ้าจะผิดก็ผิดไปแค่งวดเดียวนะครับ เราก็มาดูของงวดที่จะถึงนี้กันนะครับ นำ3ในนี้บวกกัน มีค่าเป็น4ซึ่งในงวดนี้ หลักร้อยบน ได้ที่เลขคู่นะครับได้ที่เลขคู่ นะครับ4เป็นเลขคู่นะครับ นะครับหลักร้อยบน ซึ่งในงวดนี้คิดว่านะครับ โอกาสที่จะเข้าสูงนะครับจะมาที่หลักร้อยงวดนี้กว่าที่จะเป็นเลขคู่สูงนะครับ ก็ตรงนี้ นำไปพิจารณาดูก่อนก็ได้นะครับ เราก็จะมา ตัดกับ เลขคู่นะครับเลขคู่ในงวดนี้เราจะใช้เลขคู่ เป็นตัวเด่นหลักร้อยในงวดนี้นะครับ ซึ่งก็จะนำ นี่เลยนะครับ ก็จะเป็น เลข6เลข2ก็จะมีเลข0ครับ ส่วนตัวรองก็จะเป็น1นะครับหรือใครจะนำ1เป็นตัวเด่นในหลักร้อยก็ได้นะครับนำ1ไปเล่นก็ได้นะครับ จะเขียนไว้ให้ดูนะครับ ซึ่งก็จะเด่นที่ มี6มี2นะครับ ก็มี0ตัวรองก็จะนำ1ตัวนี้เป็นตัวรองนะครับงวดนี้1เป็นเลขคี่นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ หรือสมาชิกจะนำตัวที่ชนเด่นกันทั้ง4สูตรนี้ก็ได้นะครับ ก็ไม่ว่ากัน ถ้าเราจะตามสูตรนี้นะครับถ้าจะตามสูตรนี้สูตรคู่คี่สูตรนี้ครับซึ่งงวดนี้จะได้ที่เลขคู่นะครับหลักร้อยบนจะได้ที่เลขคู่นะครับ ถ้าจะตามสูตรนะครับ ก็จะได้ตัวเด่นหลักร้อยในงวดนี้620นะครับ ซึ่งคิดว่านะครับ โอกาสที่จะมาเป็นไปได้นะครับ62 620ซึ่ง ก็ไปชนกับ สูตรวงในก่อนหน้านั้นครับที่ลงให้ ชม นะครับที่ลงให้ชมไปนะครับ ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับสูตรคำนวณวงใน กรณีนะครับสูตรนี้ลงให้ไปแล้วนะครับ วันที่ผ่านมาเข้าที่คู่นี้นะครับ16ซึ่งก็มีอยู่2คู่นี้เท่านั้นครับ สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ ลงให้ไปแล้วนะครับในส่วนสูตรวงในสูตรกลางสูตรนี้นะครับ อย่างไรก็ตามสมาชิกนำไปพิจารณาดูกันก่อนนะครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ